สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงการวิ่งขึ้นนะครับของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะในช่วงที่ Bitcoin เนี่ยใกล้นะครับเข้าสู่ช่วงที่จะมีการ Halving นะซึ่งก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะครับเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมทำ คลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยราคา Bitcoin นะก็ วิ่งขึ้นไปนะแตะที่ระดับประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิด เราจะดูนะ pattern นะของตัวราคานะของตัว Bitcoin ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเทียบนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป็นปี Halving นะกับในปี Halving อื่นๆนะเช่นปี สองพันยี่สิบ นะปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้เองในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะทำ Return on Investment นะเทียบตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย ได้ดีนะกว่าปี Halving ตัวปีอื่นๆที่ผ่านมาเลยนะถ้าเทียบ สาม ปีนะครับที่ผ่านมาในการ Halving ของตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองเทียบค่าเฉลี่ยนะ ของปีที่ Bitcoin มีการ Halving นั้นเนี่ยก็คือเฉลี่ยปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบสอง เข้าด้วยกันนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังสามารถที่จะทำ ROI นะครับ ได้สูงนะกว่าปี กว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ของตัว ROI ในปีที่ Bitcoin Halving ใน สาม ครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบนะครับค่าเฉลี่ย ROI นะของปีที่ Bitcoin Halving เนี่ยเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะซึ่งก็คือเป็น หนึ่ง ปีก่อนการ Halving นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่อนข้างจะมี ROI นะครับ คล้ายนะกับปีที่ Bitcoin Halving อยู่เหมือนกันนะซึ่งจริงถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับปีสองพันกับปี สองพันยี่สิบสาม นะกับปีที่ Bitcoin Halving ปีปีอื่นๆนะนอกจาก ค่าเฉลี่ยในเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นั้นเนี่ยลองเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะปี สองพัน สิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะ จะสังเกตเห็นนะว่าปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีที่เป็นหนึ่งปีก่อน Bitcoin Halving เนี่ยดูเหมือนจะมี pattern นะเหมือน กับปีที่ Bitcoin Halving นะดังนั้นนั่นเนี่ยคลิปนี้ผมจะลองเอาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นนะว่าถ้าปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกับปีที่ Bitcoin Halving ดังนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะเหมือนนะกับปีกับหนึ่งปีนะหลังจากที่ Bitcoin Halving ก็เป็นได้ ก็เป็นได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ pattern คล้ายกันนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็น หนึ่ง ปีนะครับก่อนที่ Bitcoin Halving นะจะสังเกตเห็นว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีจนถึงตอนนี้ก็มี pattern ค่อนข้างคล้ายนะครับกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเห็นการวิ่งขึ้นครั้งแรกนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ROI เนี่ยก็คือเส้นสีเขียวนะครับการวิ่งขึ้นครั้งแรกนั่นเนี่ย ราคาของตัว Bitcoin นะครับเกิดการวิ่งขึ้นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก เดือนที่สองนะของปีนะครับซึ่งก็วิ่งขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งจุดหกเก้า เท่าของราคาที่เปิดมาตอนต้นปีนะครับส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยวิ่งขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่าเองนะครับค่อนข้างที่จะห่างไกลกันเหมือนกันนะแต่ว่าในปีในการวิ่งขึ้นครั้งที่สองนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันที่เจ็ดสิบสองของปีนะหรือว่าประมาณสักเดือนที่สามนะของปีเนี่ยสังเกตเห็นว่า ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับดูเหมือนการวิ่งขึ้นนั้นเนี่ยจะเข้าใกล้นะ เอ่อ return นะครับ ROI ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากขึ้นนะครับดังนั้นการวิ่งขึ้นครั้งที่สามนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณเข้าเดือนที่สี่นะ ก็ถ้าเป็นไปตาม pattern ที่เคยทำมานั้นเนี่ยตัว Bitcoin อาจจะวิ่งนะครับ เข้าใกล้นะการ เข้าใกล้นะตัวเลข ROI ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นได้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยในช่วงประมาณเดือนที่สี่นั้นเนี่ยตัว ROI ทำได้ประมาณสัก สองจุดหนึ่งเจ็ด เท่าของราคาที่เปิดตอนต้นปีนะครับถ้าปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับ ในช่วงเดือนที่สี่นะก็คือเดือนเมษายนซึ่งก็เป็น เดือนที่ Bitcoin Halving นั้นเนี่ยขึ้นได้ประมาณสักสองเท่าของราคาต้นปีนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไปแตะที่ระดับประมาณสักลองดูกันหน่อยนะว่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาของตัว Bitcoin อยู่ที่เท่าไหร่นะ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาของตัว Bitcoin เปิดมานะที่ระดับประมาณ สี่หมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับดังนั้นถ้าวิ่งขึ้นไปสองเท่านั้นเนี่ยอาจจะเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไปแตะนะครับในระดับประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ในช่วงประมาณวิ่งในช่วงที่วิ่งเข้าหาเดือนที่สี่หรือว่า ในช่วงประมาณที่วิ่งเข้าหาช่วง halving นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเห็นนะว่าตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดครั้งแรกในช่วงประมาณเดือนที่สี่นะหลังจากนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ กลับมาทำจุดสูงสุดใหม่อีกทีหนึ่งในช่วงประมาณปลายปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าในช่วงเดือนเมษายนอย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นักนะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นหนึ่งปีนะครับก่อนที่ Bitcoin Halving นะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบนะปี สองพันยี่สิบสี่ กับอีกหนึ่งปีหลัง Halving ของตัว Bitcoin ก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะ pattern ก็คล้ายกันเหมือนกันนะซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเนี่ย Bitcoin นะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะจนถึงประมาณวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของปีนะครับ ซึ่งในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของปีเนี่ย Bitcoin ทำจุดเอ่อทำ ROI อยู่ที่ประมาณสัก เกือบจะสามเท่านะของราคาที่เปิดเอ่อช่วงต้นปีนะครับดังนั้นถ้าสามเท่าของ สี่หมื่นสองพัน แล้วเนี่ย Bitcoin ก็อาจจะไปแตะหกหลักนะถ้าทำซ้ำเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเนี่ยก็คือว่าในปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งนั้นแล้วนั้นเนี่ย Bitcoin จะนิ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเห็นว่าจุดสูงสุดเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักเดือนที่สี่นะหลังจากนั้นย่อตัวต่ำลงมาแล้วก็นิ่งเป็นแบบนี้นะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเนี่ย วิ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดประมาณเดือนหกนะหลังจากนั้นก็ดูจะนิ่งๆนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปอีกทีนะครับในช่วงประมาณเกือบจะ quarter ที่สามนะของปีนะในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเนี่ย Bitcoin ทำจบปีเนี่ยทำ ROI ได้ประมาณ สิบสี่ เท่านะของราคาที่เปิดในช่วงต้นปีนะครับส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย Bitcoin จบปีทำทำ ROI ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด เท่าของราคาที่เปิดในช่วงต้นปีนะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดเราจะลอง เอ่อลองเฉลี่ยนะลองเฉลี่ย ค่านะครับในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูนะครับ <coughs> ลองดูตรงนี้กันหน่อยนะ ถ้าเกิดจะเฉลี่ยนะปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเทียบกับในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ยังวิ่งตามอยู่นะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยดูเหมือน pattern ของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยจะดูเหมือนจะคล้ายนะค่าเฉลี่ยนะของ ROI ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วก็ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในปีสองค่าเฉลี่ยของปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยไปจบปลายปีที่ประมาณ แปดจุด สองสอง เท่าของราคาที่เปิดตอน เอ่อต้นปีนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ได้มีอะไรการันตีนะว่ามันจะวิ่งไปตามนี้ตามเส้นนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า ก็เอาข้อมูลนะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีความเหมือนกันอยู่นะครับในช่วงไซเคิลต่างๆที่ผ่านมานะของตัว Bitcoin นะครับ <coughs> ในส่วนของราคาของตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือเส้น เอ่อ ยี่สิบ weekly moving average และเส้น แปด weekly moving average ได้อยู่นะครับ ซึ่งจุดหนึ่งนะอย่างที่พูดเมื่อวานนะครับก็คือสภาพคล่องนะที่ไหลนะครับเข้ามาหาตัว Bitcoin เนี่ยก็อาจจะมาได้จากสองทางนะคือ อี ที เอฟ นะครับ แต่ตัวที่ผมคิดว่าจะมี Impact เยอะๆนั่นเนี่ยก็คือสภาพคล่องที่ไหลในตลาดคริปโตด้วยกันเองนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะกับตัว Ethereum เองนะเราเห็นนะครับนะว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นว่าในช่วงที่ Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้แบบนี้เนี่ยนะก็คือในช่วงที่ Bitcoin วิ่งขึ้นไป ตรงนี้นะก็เป็นช่วงที่ Ethereum นะครับ เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับเรียกว่าสูญเสียนะมูลค่านะให้กับตัว Bitcoin เรียกว่าเสริมนะครับตัวสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นนะทุกครั้งที่ Bitcoin วิ่งขึ้นแบบนี้นะครับสังเกตว่า Ethereum นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะนั่นก็คือเป็นการเติมสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin นั่นเองนะครับหรือแม้แต่จุดนี้เองนะที่เราเห็นตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปอยู่นะครับก็ Ethereum มันเนี่ย สูญเสียสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin แล้วก็เติมสภาพคล่องให้ตัว Bitcoin นะตอนนี้ Ethereum อยู่ในจุดที่ต่ำ เรียกว่าเรียกว่าชนนะที่แนวรับ ตรงนี้อยู่นะครับ ตัว Bitcoin เองเนี่ยจริงๆก็เรียกว่า ขดๆอยู่นะในช่วงนี้นะครับขดๆอยู่ในช่วงนี้อยู่นะ ก็เป็นช่วงที่ตัวตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ต้องดูกันนะว่าจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถ้าวิ่งขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ Bitcoin จะขดอยู่นะเป็น ขดอยู่ช่วงนี้อยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัว Ethereum ย่อตัวต่ำลงมาอีกเนี่ยก็อาจจะเป็นอีก อีกจังหวะหนึ่งนะที่เติมสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็นอกจากตัว Ethereum เองเนี่ยยังมีตัว ตัว Altcoin ด้วยนะที่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เติมนะสภาพคล่องให้กับตัว Bitcoin ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะ ดูตรงนี้นั้นเนี่ยก็ เห็นภาพได้ชัดเจนนะว่าในช่วงที่อย่างที่ผมไลฟ์ไปในคลิปเมื่อวานเหมือนกันนะครับ ว่าในช่วงที่ Bitcoin วิ่งขึ้นแบบนี้นั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่าช่วงที่ Bitcoin วิ่งขึ้นนะวิ่งขึ้นไปแบบนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตัว Altcoin เนี่ยสูญเสียสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin นะครับ หรือจะเห็นได้ชัดนั่นก็คือ ในช่วง ที่มีการ วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัว Altcoin เนี่ยสูญเสียมูลค่าสภาพคล่องนะให้กับตัว Bitcoin นะครับตอนนี้เองเนี่ยตัว ตัว Altcoin นะครับเทียบมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะชนนะที่เพดานตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ขดๆอยู่ตรงนี้นะดังนั้นถ้าเกิดตัว Altcoin เนี่ยเรียกว่าย่อตัวต่ำลงมานะครับ ถึงตรงนี้นะเทียบมูลค่าของตัว Bitcoin อาจจะเป็นอีกหนึ่งนะครับ เชื้อเพลิงนะที่เติมให้กับตัว Bitcoin นะครับเสริมสภาพคล่องแล้วก็ให้ Bitcoin สามารถที่จะ วิ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับ นั่นก็คือสภาพคล่องนะที่เกิดขึ้นนะครับ ในหมุนเวียนนะในตลาดคริปโตด้วยกันเองนะโดยเฉพาะในช่วงที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยที่สูงแบบนี้นั้นเนี่ย เราจะยังไม่เห็นนะตัว altcoin season อย่างแท้จริงนะเหมือนที่เพื่อนๆเคยเห็นในช่วงปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ตอนนั้นนั่นเนี่ยตัว altcoin โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปอย่างร้อนแรงเลยนะเราจะเห็น แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีสภาพคล่องเติมเข้ามาในระบบค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อยู่ในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยแบบนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยดูเหมือนจะ มีติดลบนะครับมีการมีแรงเทขายค่อนข้างเยอะนะเรียกว่าติดลบ ต่อเนื่องกันห้าวันนะครับแต่ว่าเมื่อวานเองนะก็เริ่มที่จะมีบวกกลับมาแล้วนะครับมีปริมาณการซื้อขายขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดสอง พัน สองร้อย บี ที ซี นะครับ ซึ่งจริงๆ pattern คล้ายๆกับช่วงนี้เหมือนกันนะแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็มีแรงเทขายอยู่ตลอดนะมีแรงซื้อจาก อี ที เอฟ ไม่เยอะนะเมื่อวานแต่ก็สนับสนุนให้ตัว ราคา Bitcoin แต่ก็เราเห็นนะว่าเมื่อวานนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็ พุ่งขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณสักเมื่อวานประมาณสัก สามเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะดังนั้นแรงซื้อเนี่ย เมื่อวานอาจจะไม่ได้มาจากเอ่อ อี ที เอฟ เป็นหลักนะอาจจะมีวานนะซื้อ โดยตรงโดยที่ไม่ผ่าน อี ที เอฟ ก็เป็นได้นะครับ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ